สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนป หก อีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้าสู่ในวิชาคณิตศาสตร์อีกครั้งหนึ่งจ้า สำหรับวันนี้นะคะก็พบกับครูโบอีกครั้งนะคะ กับในเรื่องโจทย์ปัญหา หรมและครนจ้า วันนี้เราพบกันเป็น อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่เราจะเจอทุกๆเรื่องในการเรียนคณิตศาสตร์เนาะ ซึ่งมันจะมีความซับซ้อนแล้วก็นักเรียนส่วนมากนะคะ จะมีปัญหาเรื่องโจทย์ปัญหานี่แหละเนาะ วันนี้ก็รวบรวมสติและตั้งใจฟังอย่างเต็มที่เลยนะคะ ว่าคุณครูจะให้เทคนิคอย่างไรในการที่นักเรียนจะสามารถนำไปแก้โจทย์ปัญหาหรมและครนได้นะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการนะคะสำหรับการที่เราจะแก้โจทย์ปัญหาหรมและครนเนี่ย เราจะมีวิธีการขั้นตอนอย่างไรนะคะ เมื่อเราเจอโจทย์ปัญหาหรมหรือครนเนี่ย สิ่งสิ่งแรกที่จะเป็นปัญหากับเราก็คือ เอ๊ะ มันเป็นโจทย์ปัญหาหรมหรือครน ดังนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะคะ นั่นก็คือการวิเคราะห์โจทย์ค่ะวิเคราะห์โจทย์ออกมาก่อนว่าโจทย์ข้อนี้นักเรียนจะใช้วิธีการหรมหรือจะใช้วิธีการครนนะคะ หลังจากที่นักเรียนวิเคราะห์โจทย์เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ใช้วิธีการแก้ปัญหานะคะ ตามวิธีที่นักเรียนวิเคราะห์มานะคะ นั่นก็คือคำนวณหาคำตอบนะคะ ตามวิธีการจากการวิเคราะห์โจทย์นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ครูโบจะมาสอนขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือการวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะ วันนี้ยังไม่ต้องคำนวณหาคำตอบของโจทย์นะจ๊ะ แค่วิเคราะห์ก็พอ แยกให้ออกว่าโจทย์ข้อไหนคือหรม โจทย์ข้อไหนคือครนค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้ครูโบก็จะมีเทคนิคในการแยกนะคะ ระหว่างโจทย์ปัญหาหรมและครนมาฝากนักเรียนกันค่ะความแตกต่างนะคะของโจทย์ปัญหาหรมและครนที่เราจะสามารถสังเกตได้ง่ายๆนะคะ ถ้าโจทย์ปัญหาหรม หรมย่อมาจากหารร่วมมาก ถูกต้องไหมคะ หารร่วมมากมันคือการหาร การหารคือการแบ่งสิ่งของต่างๆออกเป็นกลุ่มๆนะจ๊ะ แบบเท่าๆกันเนาะ สังเกตนะคะ คำตอบที่ได้จะมีค่าน้อยกว่าโจทย์ ส่วนโจทย์ปัญหาครนนะคะ ครนย่อมาจากคูณร่วมน้อย คูณร่วมน้อยนั่นคือโจทย์ปัญหาที่คล้ายๆกับโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ จะเป็นการหาพหุคูณของจำนวน แล้วคำตอบที่ได้ มักจะมีค่ามากกว่าโจทย์ ฟังแบบนี้นักเรียนอาจจะงงนะคะว่าแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าคำตอบที่ได้มันน้อยกว่าหรือมากกว่าโจทย์นะคะ นักเรียนจะต้องสังเกตบริบทของโจทย์ แล้วก็ลองทำนายคำตอบว่าคำตอบที่ออกมานั้นจะมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าโจทย์นั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนมากโจทย์ปัญหาหรมนะคะ มักจะมีคำว่ามากที่สุดแต่ตรงนี้นะคะก็จะทำให้กลายเป็นจุดอ่อนของนักเรียนเช่นกัน เมื่อนักเรียนเจอคำว่ามากที่สุดในโจทย์ข้อไหน นักเรียนก็จะเหมารวมทันทีว่ามันคือโจทย์ปัญหาหรม ครูจะบอกว่าไม่ใช่เสมอไปนะคะคำว่ามากที่สุดนะคะ เอาไว้สังเกตร่วมกับข้อสังเกตด้านบนอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ใช่เอะอะมีคำว่ามากที่สุดแล้วนักเรียนจะเหมารวมเป็นหรมหมดเลยไม่ใช่นะจ๊ะ และเช่นกันค่ะ ครนก็มักจะมีคำว่าน้อยที่สุดเหมือนกันนะคะ แต่ก็ควรระวังเช่นกันนะคะคำว่าน้อยที่สุดอาจจะไม่ได้แปลว่าเป็นโจทย์ปัญหาครนเสมอไป นักเรียนจะต้องสังเกตข้อสังเกตข้างบนลงมาด้วยนะคะ ประกอบกันเนาะ เมื่อนักเรียนได้ทราบเคล็ดลับและเทคนิคจากครูโบแล้วนะคะ ไปลองวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันเลยค่ะ โจทย์ปัญหาข้อแรกบอกว่าร้านผลไม้แห่งหนึ่งนะคะ ต้องการจัดผลไม้เป็นถุงให้ได้จำนวนมากที่สุด แล้วถุงละเท่าๆกัน เพื่อการวางขาย ซึ่งตอนนี้เขามีชมพู่อยู่ สามสิบ ผล ส้ม สี่สิบห้า ผล แอปเปิล หกสิบ ผล ร้านค้าจะแบ่งได้มากที่สุดกี่ถุง โดยแต่ละถุงเป็นผลไม้ชนิดเดียวกันนักเรียนก็จะแบ่งผลไม้ใส่ถุงนะคะ โดยที่เขามีกำกับบอกว่าแต่ละถุงเนี่ยต้องเป็นผลไม้ชนิดเดียวกันนะคะ ดังนั้นถุงนี้ครูก็จะใส่ชมพู่อย่างเดียว อ่า ถุงนี้ครูก็จะใส่ส้มอย่างเดียว ถุงนี้ครูก็จะใส่แอปเปิ้ลอย่างเดียวนะจ๊ะ จากโจทย์ โจทย์ต้องการแบ่งผลไม้ออกเป็นถุงถุง ถุงละเท่าๆกัน การแบ่งเท่าๆกัน อ่า การแบ่งเท่าๆกัน ให้ได้จำนวนมากที่สุด แบ่งเท่าๆกันให้ได้จำนวนมากที่สุด ให้ทายว่าเป็นหรมหรือครน ถูกต้องค่ะ ข้อนี้เป็นหรม หรมย่อมาจากหารร่วมมาก การแบ่งคือการหารนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนเจอโจทย์ลักษณะนี้มีการแบ่งของให้คาดเดาไว้เลยว่าอาจจะเป็นโจทย์หรมหรือหารร่วมมากนั่นเองค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ จะเป็นโจทย์ที่คล้ายๆกับโจทย์ข้อสักครู่นี้นะคะ ร้านผลไม้แห่งหนึ่งเหมือนกัน มีชมพู่เท่ากัน มีส้มเท่ากัน และมีแอปเปิลเท่ากัน แต่การแบ่งของร้านนี้นะคะ บอกว่า หนึ่งถุงเนี่ยจะต้องมีผลไม้ครบทุกชนิด แปลว่าในถุงหนึ่งจะต้องมีชมพู่ด้วย มีส้มด้วย แล้วก็มีแอปเปิลด้วยนะคะ ครูก็แบ่ง นี่ใส่ถุงเลยแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าชนิดที่ปนกันนะคะ การแบ่งแบบนี้จากโจทย์เหมือนกันนะคะ โจทย์ต้องการ แบ่งผลไม้ออกเป็นถุง ถุงละเท่าๆกันนะคะ การแบ่งแบบนี้แล้วแบ่งให้ได้มากที่สุด เป็นโจทย์ปัญหาหรมหรือครนคะ อ่าถูกต้องค่ะ เป็นโจทย์ปัญหาหรมเช่นกันหรมย่อมาจากหารร่วมมาก หารร่วมมากก็แปลว่าการหาร การหารนั่นก็คือการแบ่งแบบเท่าๆกันนะคะ ไม่น่ายาก ไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ วันนี้มีหลายข้อเนาะ ก็ต้องรีบหน่อยนิดนึงนะจ๊ะ น้ำหนึ่งต้องการแบ่งที่ดินที่มีอยู่ออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเท่าๆกัน ให้มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ โดยที่ดินน่ะกว้างหนึ่งร้อยเมตร ยาวหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร น้ำหนึ่งจะแบ่งที่ดินได้กี่แปลง และแต่ละแปลงมีขนาดเท่าไหร่ น้ำหนึ่งมีที่ดินเท่านี้ แบ่งชึบเท่านี้ การแบ่งที่ดิน ออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่าเท่ากัน แล้วให้มีขนาดใหญ่ที่สุด หมายถึงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะนะคะ ให้มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสชิ้นใหญ่ที่สุด ข้อนี้เป็นหรมหรือครนคะ ถูกต้องค่ะ ยังเป็นหรมอยู่ หรมคือหารร่วมมาก การแบ่งนั่นก็คือการหารนั่นเองนะคะ ไม่มีอะไรยาก เป็นไง เริ่มง่ายขึ้นหรือยังนะจ๊ะ ไปข้อต่อไปกันเลย คุณพ่อต้องการล้อมรั้วสนามกว้าง สี่สิบ เมตร ยาว ห้าสิบหก เมตร โดยให้เสาแต่ละต้นห่างเท่าๆกัน และใช้จำนวนเสาน้อยที่สุด คุณพ่อต้องใช้เสาทั้งหมดกี่ต้น และต้องปักเสาแต่ละต้นห่างกันกี่เมตร อืม ข้อนี้ไม่ใช่การแบ่งอีกแล้วอ่ะคุณครู ถูกต้องค่ะ แต่เดี๋ยวมาดูก่อน คุณพ่อนะคะก็จะมีที่ดินอยู่เนาะ เท่านี้นะคะ กว้างเท่านี้ ยาวเท่านี้ แล้วคุณพ่อต้องการปักเสาให้ห่างเท่าๆกัน อยากใช้เสาน้อยที่สุด คุณพ่อต้องใช้เสาทั้งหมดกี่ต้น การจะใช้เสาน้อยที่สุด แปลว่าคุณพ่อจะต้องปักเสาให้ห่างกันที่สุด ใช่ไหมนะคะ ข้อนี้ระวังนักเรียนจะเข้าใจสับสน การปักเสาให้ได้น้อยที่สุด แปลว่าต้องปักให้ห่างกันมากที่สุด ระวังโดนหลอก การปักให้ห่างกันมากที่สุด เป็นการหั่นระยะห่างระหว่างเสาออกเท่าๆกัน ให้มีระยะห่างกันมากที่สุด ทำไมต้องห่างกันมากที่สุดอะครู เพื่อให้ใช้เสาได้น้อยที่สุดนะคะ ดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่ครน นักเรียนบางคนจะเข้าใจผิดว่า อ๋อ เจอแล้วคำว่าน้อยที่สุด ใช้เสาน้อยที่สุด ครนแน่นอน no ไม่ใช่นะคะ ข้อนี้เป็นหรมค่ะ นี่ เพราะเรากำลังแบ่งความยาวของ สนามถูกต้องไหมคะ แล้วเราต้องการแบ่งความยาวให้มันห่างกันมากที่สุด เพื่อตอบโจทย์ที่โจทย์อยากใช้เสาน้อยที่สุดนะคะ ระวังโดนหลอกนะคะ ข้อนี้ ข้อนี้เป็นหรมนะจ๊ะ อ่ะ ไป ข้อต่อไปค่ะ รถประจำทางสามสายออกเดินทางจากจุดเดียวกันนะคะ โดยรถประจำทางสาย A จะออกทุกๆสิบห้านาที สาย B จะออกทุกๆยี่สิบห้านาที และสาย C จะออกทุกๆสามสิบนาที หากรถทั้งสามเริ่มออกรอบที่หนึ่งของวันในเวลา หกนาฬิกา อยากทราบว่ารถประจำทางทั้งสามสายจะออกพร้อมกันอีกครั้งถัดไปในตอนกี่โมง ในขณะนี้โจทย์บอกว่ารถทั้งสามคันน่ะได้ออกพร้อมกันไปแล้วหนึ่งครั้งนั่นก็คือรอบแรกเวลา หกนาฬิกา หลังจากนั้นรถแต่ละคันจะออกตามเวลาของตัวเอง A เนี่ยจะออกทุกๆสิบห้านาที B เนี่ยจะออกทุกๆยี่สิบห้านาที และ C เนี่ยจะออกทุกๆสามสิบนาที การที่โจทย์อยากทราบว่ารถประจำทางทั้งสามคันจะออกจากจุดปล่อยรถพร้อมกันอีกครั้งถัดไปในตอนกี่โมงเนี่ย แปลว่ามันมีความเป็นไปได้ที่เขาจะมาพบกันอีกแล้วออกพร้อมกันอีก ถูกต้องไหมคะ ถึงแม้ว่าเวลาออกเนี่ยจะไม่พร้อมกันจากโจทย์นะคะ ลักษณะของโจทย์เนี่ยต้องการทราบเวลาที่จะพบกันในครั้งถัดไปนะคะ ดังนั้นเวลาของการวิ่งรถเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นพหุคูณ ยกตัวอย่างเช่นรถสาย A นะคะ คันสีเหลืองก็จะออกทุกๆสิบห้านาที เวลาถัดไปที่สาย A จะออกนั่นก็คือสามสิบ ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็น สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบห้า แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกันกับสาย B สีฟ้าก็จะออกทุกๆยี่สิบห้านาที และเวลาที่สาย B สีฟ้าจะออกก็จะเป็น ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย นะคะ และสาย C สีชมพูก็จะออกทุกๆสามสิบ นะคะ สามสิบ แล้วก็ หกสิบ หกสิบ แล้วก็ เก้าสิบ แบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มขึ้นแบบพหุคูณ จำได้ไหมคะ พหุคูณ นั่นก็คือการท่องสูตรคูณแม่แม่หนึ่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ท่องสูตรคูณแม่สิบห้า แม่ยี่สิบห้า และแม่สามสิบ ไปเรื่อยๆ ดังนั้นการเพิ่มแบบพหุคูณแบบนี้นะคะ ข้อนี้ก็จะเป็นโจทย์ปัญหาของครนนั่นเองค่ะเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ยากนะคะ ไปดูโจทย์ข้อถัดไปนะคะ บอกว่านักกีฬาว่ายน้ำสามคน ว่ายน้ำออกจากจุดเริ่มต้นพร้อมกัน แต่ละคนใช้เวลาในการว่ายไปกลับ สามสิบหก วินาที สี่สิบแปด วินาที และ ห้าสิบสี่ วินาที ตามลำดับนะคะ คำว่าตามลำดับหมายถึง สามสิบหก วินาทีเนี่ยเป็นของคนที่หนึ่ง สี่สิบแปด วินาทีเนี่ยเป็นของคนที่สอง และ ห้าสิบสี่ วินาทีเนี่ยเป็นของคนที่สามนะคะ ไล่ตามลำดับมาเรื่อยๆนะคะคำถามถามว่าทั้งสามคนจะมาพบกันที่จุดปล่อยตัวเมื่อเวลาผ่านไปกี่วินาที และแต่ละคนต้องว่ายไปกลับคนละกี่รอบอ่ะอันนี้อย่าเพิ่งไปสนใจ เราก็มาดูเลยนักกีฬาว่ายน้ำคนแรกใช้เวลาว่ายไปกลับ สามสิบหก วินาที คนที่สองใช้เวลาว่ายไปกลับ สี่สิบแปด วินาที และคนที่สามใช้เวลาว่ายไปกลับ ห้าสิบสี่ วินาที แล้วมีสิทธิ์ที่จะมาพบกันที่จุดปล่อยตัวอีกไหมคะ ข้อนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกับข้อที่เป็นรถบัสเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นเรื่องของเวลา อยากทราบเวลาที่จะพบกันในครั้งถัดไปนะคะ ดังนั้นเราก็ลองนึกภาพตามครูนะ นักกีฬาคนที่หนึ่งก็ว่าย สามสิบหก วินาที เขาก็จะบวก สามหก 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 แบบนี้ไปเรื่อยๆ นั่นคือพหุคูณของ สามสิบหก นั่นเองนะคะ แล้วคนที่สองก็จะเป็นพหุคูณของ สี่สิบแปด นะคะ คนที่สามก็จะเป็นพหุคูณของ ห้าสิบสี่ นะคะ ดังนั้นข้อนี้เป็นครนค่ะ เป็นการเพิ่มเวลาขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าเวลาจะมาเจอกัน ข้อนี้วิเคราะห์โจทย์ได้ว่าต้องใช้วิธีการครนค่ะ มาดูข้อถัดไปนะคะ คุณแม่ต้องการทำคุกกี้เพื่อจัดแบ่งใส่กล่องไปขาย ไม่ว่าคุณแม่จะแบ่งกล่องละ สิบห้า ชิ้น ยี่สิบ ชิ้น หรือ ยี่สิบห้า ชิ้น ก็จะจัดคุกกี้ได้หมดพอดี อยากทราบว่าคุณแม่จะต้องทำคุกกี้อย่างน้อยกี่ชิ้น ตอนนี้นะคะเป็นเรื่องการแบ่ง อ่า เอ เป็นเรื่องการแบ่ง เป็นหอรมอแน่เลยค่ะครู เพราะว่าครูบอกว่าหอรมอคือการหาร การหารนั่นก็คือการแบ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ไปดูการวิเคราะห์โจทย์กันเถอะนะคะ ตอนนี้คุณแม่ใส่กล่องแล้วนะคะ กล่องแรกใส่ ยี่สิบห้า ชิ้น กล่องที่สองใส่ ยี่สิบ ชิ้น และกล่องที่สามใส่ สิบห้า ชิ้น การใส่กล่องตอนนี้ กล่องสามกล่องนี้แบ่งมาจากคุกกี้จากหนึ่งถาด ถูกต้องไหมคะ สิ่งที่เขาอยากทราบคือคุกกี้ในถาดเนี้ยมันมีกี่ชิ้น แปลว่าเขากำลังถามถึงว่าก่อนที่คุณแม่จะแบ่งคุกกี้ใส่กล่อง กล่องละยี่สิบห้า กล่องละยี่สิบ และกล่องละสิบห้านั้นน่ะ มันมีคุกกี้อยู่เท่าไหร่ ครูถามนักเรียนย้อนกลับก่อน ก่อนที่คุกกี้จะโดนแบ่งคุกกี้ต้องมีมากกว่าหรือน้อยกว่าในถุง อ่ะมาดูกันเลยว่าคุณแม่จะมีคุกกี้มากกว่าหรือน้อยกว่าในถุงถ้าคิดตามเหตุผลนะคะคุณแม่ควรจะมีคุกกี้มากกว่าหรือเยอะกว่าจำนวนในถุงนี้ไม่อย่างนั้นคุณแม่จะแบ่งใส่ถุงไม่ได้ใช่ไหมซึ่งมันเยอะกว่ามันจะต้องเป็นพหุคูณของจำนวนในถุงนี้นะจ๊ะแล้วมันมีคำว่าอย่างน้อยกี่ชิ้นด้วยข้อนี้วิเคราะห์ได้เลยว่าเป็นโจทย์ปัญหาของครน.ค่ะ ไม่ยากใช่ไหมนะคะครูก็ว่าไม่ยากทุกข้อนั่นแหละใช่ครูก็ว่าไม่ยากทุกข้อนะคะอ่ะทีนี้เราไปสรุปความรู้กันเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาหรมและครนเนี่ยมีเทคนิคหรือวิธีการที่ทำได้อย่างไรให้เราสามารถวิเคราะห์ไม่ผิดนะคะแล้วก็แม่นยำครูโบนะคะก็เลยมีเทคนิคเพิ่มเติมมาให้ลักษณะที่สังเกตได้ลึกลงไปของโจทย์ปัญหาหรมและครนค่ะทีนี้มาดูกันเลยนะคะเราจะใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ประกอบกับสิ่งที่ครูบอกไปเมื่อต้น อี พี มาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาของหรมและครนกันได้อย่างแม่นยำนะคะโจทย์ปัญหาหรมฝั่งนี้โจทย์ปัญหาครนนะคะโจทย์ปัญหาหรมเนี่ยจะมีลักษณะเป็นการแบ่งสิ่งต่างๆออกเป็นกลุ่มๆกลุ่มละเท่าๆกันอ่าการแบ่งเนี่ยคือการหารอยู่แล้วเนาะเพราะหรมย่อมาจากหารร่วมมากนะคะเช่นการแบ่งคนเป็นแถวหรือแบ่งเป็นหมู่การแบ่งผลไม้ออกเป็นกองกองหรือการตัดเชือกออกเป็นเส้นยาวเท่าๆกันนะคะโจทย์เหล่านี้ล้วนแต่เป็นหรมทั้งนั้นนะคะและลักษณะของโจทย์ปัญหาหรมต่อไปนะคะนั่นก็คือการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่าๆกันข้อนี้ก็ไม่พ้นจากคำว่าเป็นการแบ่งนะคะซึ่งตรงกับความหมายของคำว่าหารนั่นเองนะคะและลักษณะของโจทย์ปัญหาหรมแบบที่สามนั่นก็คือการปักเสาการปลูกต้นไม้รอบรั้วให้ห่างเท่าเท่ากันนะคะจำได้ไหมข้อที่บอกว่าพ่อต้องปักเสาแต่ต้องการใช้เสาน้อยที่สุดนะคะไม่ว่าเขาจะมีคำว่าน้อยที่สุดหรือมากที่สุดมาให้แต่การปักเสารอบรั้วให้ห่างเท่าๆกันเนี่ยเป็นการหารนะคะเป็นการหารความยาวของพื้นที่ดังนั้นให้ตั้งข้อสังเกตไว้เลยว่าอาจจะเป็นโจทย์ปัญหาหรมค่ะทีนี้มาดูฝั่งครนกันเลยลักษณะแรกของโจทย์ปัญหาครนนะคะจะเป็นการแบ่งสิ่งของหรือเงินให้คราวละเท่าๆกันจนหมดพอดีแล้วถามหาจำนวนที่มีอยู่เดิมอันนี้ก็แบ่งครูหรมอันนี้ครนก็แบ่งอีกเหรอสังเกตว่าอันนี้เป็นการมีอยู่แล้วแบ่งออกตอนนั้น แต่โจทย์ปัญหาครน.เป็นการแบ่งเรียบร้อยแล้ว แล้วถามหาอดีตการหรือจำนวนที่มีอยู่ก่อนที่จะแบ่งนะคะ สังเกตดีๆนะ เหมือนแม่แบ่งคุกกี้ โจทย์ให้คุกกี้ที่อยู่ในถุงเรียบร้อยแล้ว แล้วถามหาคุกกี้ที่ก่อนจะแบ่งที่มีอยู่ในถาด เป็นการถามหาจำนวนที่มีอยู่เดิม การถามหาจำนวนที่มีอยู่เดิมแบบนี้ เป็นโจทย์ปัญหาครน.ให้นักเรียนสังเกตดีๆนะ เป็นโจทย์ปัญหาครน.นะคะ หรือไม่ก็จะถามหาสิ่งที่มีก่อนที่จะแบ่ง อาจจะไม่ใช่คุกกี้ อาจจะไม่ใช่เงินก็ได้นะคะ ไปดูลักษณะถัดไปของโจทย์ปัญหาครน.กันนะคะ เป็นการนัดพบครั้งถัดไป วงเล็บว่าเป็นเรื่องของเวลา เช่น การกลับมาเจอกันที่จุดเริ่มต้นของนักวิ่ง นาฬิกาปลุกดังพร้อมกัน หรือการตีระฆังพร้อมกัน ในโจทย์ปัญหาที่เราเจอไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นโจทย์ปัญหารถบัสที่จะออกพร้อมกันอีกในเวลาไหน และโจทย์ปัญหาของนักว่ายน้ำที่จะมาพบกันที่จุดสตาร์ทอีกพร้อมกันในเวลาใดนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของเวลาการพบกันในครั้งถัดไป ให้นักเรียนทำนายทายทักไว้เลยว่าอาจจะเป็นโจทย์ปัญหาของครน.นั่นเองค่ะ ซึ่งข้อสังเกตและข้อแตกต่างของลักษณะของโจทย์ปัญหาหรม.และครน.สองอย่างนี้นะคะ ครูได้ให้ไปแล้วเป็นใบความรู้เอาไว้ประกอบเพื่อให้นักเรียนสามารถทำใบงานได้อย่างสะดวกขึ้น วันนี้นะคะ ครูจะไม่อธิบายตัวอย่างของแบบฝึกหัดให้นักเรียน แต่จะให้นักเรียนไปลองวิเคราะห์เอง โดยการใช้เทคนิคของลักษณะโจทย์ปัญหาทั้งสองแบบนี้ไปประกอบนะคะ และนั่นแหละค่ะสำหรับการบ้านของวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในใบงานที่ หนึ่งจุดสิบสาม หน้า หนึ่ง ถึงหน้า สอง นะคะ ให้นักเรียนไปวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ให้นักเรียนเขียนคำตอบแค่ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาของหรม.หรือข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาของครน.เพียงแค่นั้นนะคะ ยังไม่ต้องคำนวณหาคำตอบของโจทย์ หรือยังไม่ต้องคิดเลขนั่นเองนะคะแค่ให้วิเคราะห์ให้ออก หรือแยกให้ออกเท่านั้นเองว่า ข้อนี้คือหรม.ข้อนี้คือครน.นะคะ แค่นักเรียนแยกให้ออกก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการวิเคราะห์โจทย์เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขออนุญาตจบ อี พี ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ฝากให้นักเรียนนะคะทำการบ้านในใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ส่งงานก็จะมีช่องโหว่ของคะแนนนักเรียน ชื่อนักเรียนก็จะเป็นสีแดงเลยนะจ๊ะ และขอชื่นชมนักเรียนที่ทำใบงานและแบบฝึกหัดด้วยตัวเองโดยที่ไม่ได้ลอกใครมาสำหรับนักเรียนที่ยังรู้ตัวว่าตัวเองยังไม่ได้ทำงานหรือแบบฝึกหัดด้วยตัวเองนะคะให้พึงระลึกไว้เลยว่าความรู้นี้จะไม่ได้มาจากไหนเลยนอกจากตัวของคุณเองที่จะเรียนรู้เองถ้านักเรียนไม่ขวนขวายที่จะเอาความรู้ที่ครูได้มอบให้ในตอนนี้นะคะสิ่งที่นักเรียนจะได้เมื่อจบป หก ไปนั่นก็คือนักเรียนจะไม่ได้อะไรเลยนอกจากผลการเรียนที่ไม่ได้ภาคภูมิใจเลยเพราะนักเรียนไม่ได้ทำด้วยตัวเองนะคะขอชื่นชมคนที่ทำด้วยตัวเองส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำด้วยตัวเองนะคะคุณครูก็ขอฝากไว้ให้คิดเนาะว่าถ้านักเรียนจบป หก ไปโดยที่ไม่มีความรู้ใดๆเลยนะคะการที่นักเรียนจะเรียนต่อในระดับชั้นม หนึ่ง ก็จะเป็นไปด้วยความยากลำบากแล้วก็จะไม่สามารถย้อนอดีตกลับมาแก้ไขสิ่งใดๆได้อีกค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ